สวัสดีครับ วันนี้ริวนะครับ จะมาพูดเกี่ยวกับในหนังสือกัมบัตเตะเช่นเดิมนะครับ แต่ครั้งนี้จะมาเป็นอ่านเลยนะครับ เริ่มมันมีอยู่ ห้าสิบ บทครับ เริ่มด้วยบทที่หนึ่งนะครับ บทที่หนึ่งกัมบัตเตะ กัมบารุเป็นคำกริยาภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าทำให้ดีที่สุด อย่ายอมแพ้ ยืนหยัดไว้ พยายามปรับปรุงแก้ไข หรือบากบั่นอดทน กัมบารุประกอบด้วยอักษรสามตัวได้แก่ กัม แปลว่า หัวดื้อ หัวแข็ง ดื้อรั้น บา แปลว่า ดึง ทำให้ตึง มั่นคง ขยาย รุ เป็นคำอักษรฮิรางานะที่ใช้ปิดท้ายคำกริยารูปแบบ infinitive หลายวัฒนธรรมมักกล่าวว่าขอให้โชคดี เมื่อคนรู้จักจะจะต้องเผชิญกับสิ่งท้าทาย การแข่งขัน การสอบ หรือการผจญภัยกับชีวิตใหม่ ในภาษาญี่ปุ่นเราใช้คำว่ากัมบารุ ซึ่งแปลว่าซึ่งปรับให้เป็นรูปสำหรับ สรรพนามบุรุษที่สองคือกัมบัตเตะ แปลว่าทำให้ดีที่สุดและอย่ายอมแพ้ เมื่อพูดว่าโชคดีนะ ดูเหมือนว่าผลลัพธ์จะอยู่ในกำมือของโชคชะตาและอยู่เหนือการควบคุมของเรา แต่เมื่อพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่ากัมบัตเตะกับใครสักคน เรากำลังสื่อสารว่าสิ่งที่อีกฝ่ายจะต้องเผชิญส่วนใหญ่แล้วขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง ในบรรดาความหมายต่างๆของคำว่ากัมบัตเตะ ส่วนที่หมายถึงดีที่สุดสำหรับคุณ นั้นสำคัญมาก เพราะเป็นการยอมรับว่าสิ่งต่างๆอาจไม่สำเร็จอย่างสมบูรณ์ เพราะมีบางส่วนที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา นี่คือแก่นสารเกี่ยวกับความเป็นจริงของวาบิซาบิ ความพยายามสำคัญกว่ามีโชค ส่วนความหมายเชิงปรัชญาของกัมบัตเตะคือ จงทำทุกทุกสิ่งที่คุณทำได้ ทำดีที่สุดเท่าที่พอรู้วิธี แต่ถ้าสิ่งต่างๆไม่ลงเอยอย่างที่ต้องการก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องรู้สึกแย่ เพราะคุณทำทุกอย่างที่อยู่ในอำนาจของตัวเองแล้ว ในประเทศญี่ปุ่นเราใช้คำนี้ในชีวิตประจำวันโอกาสหนึ่งที่พบบ่อยที่สุดคือ เวลาบอกลาครอบครัวก่อนออกไปทำงาน หรือไปโรงเรียนแต่เช้า เรายังใช้คำว่ากัมบัตเตะในการแข่งขันกีฬา เพื่อทำหน้าที่ทางสังคมต่างๆ เพื่อใช้เพื่อให้กำลังใจเพื่อน หรือเมื่อมีภัยพิบัติธรรมชาติมาทำลายล้างหมู่เกาะแห่งนี้ ถ้าทำดีที่สุดแล้วผลลัพธ์ไม่เป็นตามที่หวังก็ไม่สำคัญเลย เพราะคุณรู้อยู่แก่ใจว่าและว่าตัวเองไม่ได้ทำให้โอกาสที่ได้มานั้นสูญเปล่า ทำสิ่งต่างๆในชีวิตให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใช้ความสามารถของคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุ่มเท บากบั่นอดทน ก้าวต่อไปข้างหน้า อย่ายอมแพ้ และถ้าไม่บรรลุเป้าหมาย อย่ารู้สึกหดหู่ใจ อย่ารู้อย่ารู้สึกแย่ ไม่เป็นไรหรอก คุณทำทุกสิ่งที่ทำได้แล้ว กัมบัตเตะ จบบทที่หนึ่งแล้วนะคะ ขอบคุณครับ